ตอนเช้าครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาตัดใบมะเขือเทศออกนะครับพี่น้อง เพราะว่า คันเฮาบ่ตัดใบนี่ เพิ่นสิบ่มีหมากมีผลนะครับพี่น้องเอ้ย บ่มีผลผลิตออกมานะครับเนาะเพราะว่า ตัดออกเพราะหยังเพราะว่าเพิ่นจะได้รับแสงแดดได้ครับพี่น้องขอโทษขออภัยนะครับใส่กรรไกรตัดเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมต้องตัดออกนะครับตกแต่งกิ่งเพิ่นจังซี่นะครับพี่น้องเอ้ยแล้วก็ที่ผมมัดฟางไว้ผมก็เอาแนบขึ้นไปข้างบนนั่นลักษณะนี้ครับพี่น้อง เอาแนบขึ้นไปเลยครับพี่น้องโง่ขึ้นไปเลยครับพี่น้องเห็นบ่ทาบจังซี่ เอาขึ้นไปครับพี่น้องในระแบบนี้ เพราะว่ามัดฟางนี่ให้เพิ่นคืบคลานขึ้นไปข้างบนนะครับพี่น้องสังเกตได้ให้ผมแต่งจังซี่ เห็นบ่ครับ แต่ผมก็ตกแต่งกิ่งใบตัดใบออกนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ตัดใบออกเพิ่นจะออกทั้งใบเบิดได้ครับพี่น้องเอ้ยบ่มีผลผลิตได้ครับบ่มีหมากได้ครับพี่น้องเอ้ยพูดง่ายๆก็ดี มาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <coughs> ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่ง พี่น้องแต่สังเกตว่ามีแต่หมากและผลเต็มได้ครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เวลาตัดออกแล้วแดดเพิ่นเข้าไปถึงบัดนี้เพิ่นก็จับได้ครับพี่น้องเอ้ยหมากหรือดอกเพิ่นก็ดีได้ครับพี่น้องผมจะตัดไปให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง <coughs> บ่ใส่ถุงมือบ่ได้นะครับมันจะเป็นยางดำได้ครับพี่น้องเราต้องใส่ถุงมือเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมันจะมียางนะครับพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งใน ต่ำๆจังซี่ผมตัดออกบ่ได้ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนี่บ่ได้ให้เพิ่นงำเลยครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหนึ่งบ่มีประโยชน์ได้ครับพี่น้องเอ้ยคันเฮาบ่ตัดออกนะเพราะว่ามะเขือเทศนี่เพิ่นจะ เป็นหมากเป็นผล เฮาก็ต้องเฮ็ดจังซี่ครับ ต้นที่มันออกนอกเฮาก็แนบเข้าไปในฟางเลยครับพี่น้องเอ้ยแนบเข้าไปในฟางเลยครับพี่น้อง แนบเข้าฟางในแบบนี้ครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ในลักษณะนี่ ให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งบ่นำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ตัดออกเลยก็ได้ครับพี่น้อง ถ้าว่า เพิ่นเป็นหลายหรือเป็นดกเนาะครับเนาะ ใบเพิ่นน่ะหรือว่าต้นเพิ่นหลายเกินไปเฮาก็ต้องตัดออกเลยครับพี่น้องผมตัดออกแล้วบางอย่างต้นนึงเมื่อกี้นี่เห็นบ่ครับพี่น้องเยอะเกินไปผมจะ ทำการคือว่าตกแต่งกิ่งเพิ่นไปพร้อมนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ครับผมเอาออกเลยครับพี่น้อง ผมบ่ได้เสียดายนะครับเนาะเพราะว่าการเสียดายนี่จะทำให้เพิ่นแย่งอาหารการกินซื่อๆได้ครับพี่น้องเอ้ย ทำหลายอย่างทำให้แต่พี่น้องนะเบิ่งเกษตรกรเนาะครับพี่น้องเนาะ ตาจังซี่ครับพี่น้อง ทำให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับพี่น้องเนาะทำไปแล้วก็มันได้ดีผมก็เลย มาให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็มาแบ่งปันความรู้แก่พ่อแม่พี่น้องเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็ทำจังซี่แหละครับพี่น้องแนบขึ้นไปพี่น้องเห็นว่า ฝั่งนี้ผมจะตกแต่งกิ่งก็หลายเติบแล้วครับพี่น้องแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เสร็จดีผมจะให้พี่น้องมาเบิ่งยางมาเบิ่งฝั่งนี้นำกันครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ตัดออกจักหน่อยก่อนครับให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าหนึ่งเราก็อยากให้เห็นเนาะครับเนาะผลผลิตเขาเป็นไว้ใดเนาะครับพี่น้อง ทำแบบนี้แหละครับพี่น้องไกลๆนะครับเนาะภาพมันอาจจะไกลจักหน่อย แสงแดดเข้าตาเนาะครับพี่น้องเนาะนี่แนบเข้าไปในลักษณะนี้ครับพี่น้องแนบเข้าไปเลยครับพี่น้องเพราะว่าบ่ให้เพิ่นล่มเลยครับพี่น้อง ถ้าล่มแล้วเพิ่นก็ น้ำหนักเพิ่นก็สิเขาเรียกว่า น้ำหนักเพิ่นสิทิ่มไปแล้วก็มะเขือเทศเพิ่นก็สิบ่ออกดีได้ครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้วิดีโอนี่ก็ยาวเนี่ยจักหน่อยนะครับพี่น้องจักสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าวิดีโอโทรศัพท์ผมอาจจะยากนะครับมาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องอาจจะหลายนาทีหรือบ่3นาทีใครดีอยู่ครับพี่น้อง สังเกตบ่ครับพี่น้องมาเบิ่งนี่ใกล้ๆนี่ มีแต่หมากแต่ผลเต็มนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่สังเกตเบิ่งถ้าตัดแล้วจะเป็นในลักษณะนี้ครับพี่น้อง อันนี้ยังบ่ตัดผมเคยตัดมาเทื่อนึงนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเนาะเห็นบ่ผู้ สุดแถวหมดครับพี่น้อง วิดีโอนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องของผมนะครับเนาะในข้อนี่แหละครับพี่น้อง Khon phonloka นี่แหละครับพี่น้องให้พี่น้องมีแต่ความสุขนะครับเนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ